สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านมาที่ วิหารพระศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสุขารามหรือวัดปากแยก อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ สำหรับคลิปนี้ที่ท่านติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านถูกใจแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้อาจารย์หญิงด้วยนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอสถานที่ของวัดสถานที่วัดต่างๆทั้งวัดเล็กวัดใหญ่วัดเจริญหรือไม่เจริญนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ หากวันหนึ่งที่ท่านมีโอกาสจะได้ติดตามกันไปที่วัดนั้นๆตามที่เราได้ระบุบอกไว้ทุกๆคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมา เยี่ยมชมที่บริเวณวิหารพระศักดิ์สิทธิ์มีพระมากมายหลายองค์เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาท่านมา นมัสการกราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรนะครับขอความสุขขอความเจริญ เกี่ยวกับเรื่องการงานการอะไรต่างๆทั้งหมดก็มีพี่น้องสาธุชนมาบนบานศาลกล่าวกันทุกวันกับสถานที่ตรงนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ส่วนใหญ่บนบานศาลกล่าวเสร็จแล้วจะสำเร็จกันแทบทั้งนั้นเลยนะครับ ได้ทั้งการงานได้ทั้งโชคลาภแล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ต้องใช้ วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับชมเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นตัวตนก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอสถานที่วัดและสถานที่ต่างๆ ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นการดูแลวัด ดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป วัดวารามจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ได้ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากสาธุชนคนใจบุญที่เป็นสายพุทธนะครับ สำหรับวัดสุขารามแห่งนี้นะครับถ้าท่านมีโอกาสเดินทางมาก็มาทำบุญนะครับกับทางวัดทำบุญถวายสังฆทานแห้งหรือว่าทำบุญถวายสังฆทานอาหารสดก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ ทำบุญถวายค่าน้ำทำบุญถวายค่าไฟ ทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ ทำไมจึงบอกว่าใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับบางท่านเคยถามมาว่าไม่เข้าใจความหมาย การที่บอกว่าทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นั้นหมายความว่า เราเดินเข้าไปที่วัดนะครับ เหยียบย่างเข้าไปจะเป็นเศษดินเศษทรายหรือจะเป็นกิ่งไม้ใบไม้ในบริเวณของวัดที่เราไปโดนไปต้องไปหยิบนะครับหรือว่าล่วงหล่น เวลาเรากลับเดินทางนะครับเวลาเรากลับมาเดินทางกลับมา เม็ดหินดินทรายอาจจะติดรองเท้าเราติดเท้าเราไปนะครับ มิฉะนั้นของสิ่งนี้มันจำเป็นที่เราต้องมีการใช้หนี้ธรณีสงฆ์คือไม่ต้องให้มีเวรมีกรรมติดต่อต่อกันนะครับ มันจะได้ขาดจากกันตรงนั้นคือการใช้หนี้ธรณีสงฆ์นั่นแหละนะครับ มีนั่นคือการทำบุญนี้นะครับ ทำมากทำน้อยก็ตามกำลังศรัทธาแต่ละวัดแต่ละวัดเราก็สามารถจะทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ จะเป็นการถวายสังฆทานก็ดี ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือทำบุญเรื่องราวต่างๆนะครับที่ท่านต้องการจะทำเราก็จะพยายามนำเสนอและก็เพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางไปสู่ความเจริญทางพุทธศาสนาต่อไปในภายหน้านะครับ มิฉะนั้น พี่น้องสาธุชนนะครับ เราก็มาร่วมดูแลช่วยเหลือ บำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาโดยการเราหันหน้าเข้าวัดทำบุญกับทางวัดนะครับ ทำมากทำน้อยก็ทำตามกำลังศรัทธาที่เราทำได้อานิสงส์ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับบุญกุศลนี้ไม่ได้ไปไหน ก็จะอยู่คู่กับตัวเราไปตลอดนะครับ ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็ คิดว่าเรามาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เราอยู่กันอีกไม่ถึง100 ปี เดี๋ยวเราก็ต้องจากกันหมด ระหว่างที่ยังมีเวลาเหลืออยู่เราสร้างความดีนะครับ สร้างกุศล หมั่นทำบุญ ทำไว้เถอะนะครับพี่น้อง บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนก็จะอยู่คู่กับเราไป ตลอดไปทุกเมื่อทุกเมื่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็ฟังผมพูดไปนะครับก็ถือว่าเพลินๆกันแล้วกันนะครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ด้วยความห่วงใย ก็สำหรับท่านผู้ชมก็ชมแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ จะทำสิ่งประการใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาในชีวิตของท่านในความปรารถนาของท่านที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้ก็ขอให้สำเร็จโดยเร็ววันนะครับ ธรรมดาปกติแล้วผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงนะครับ ชีวิตประจำวันของเราก็คือการเดินสายบุญนะครับ เพราะว่าปกติจริงๆแล้วเราก็เป็นหมอดูหมอโหราศาสตร์นะครับ ดูดวงทำนายดวงชะตาแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆทั้งหมด สำหรับท่านที่มีปัญหาท่านที่มีความสนใจก็ขอเชิญนะครับถ้าท่านต้องการนะครับ ถ้าอยากดูดวงอยากรู้ดวงชะตาอยากแก้ปัญหาชีวิตเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ของเราไว้ให้หน้าจอนะครับถ้าท่านมีปัญหาใดๆก็ติดต่อมาได้เลยนะครับปรึกษาก่อนนะครับ สิ่งไหนที่เราแนะนำให้กับทุกท่านได้เราจะแนะนำให้นะครับ เรื่องไหนที่เป็นเรื่องดีๆเราก็จะพยายามนำเสนอให้ท่าน และนำไปแก้ไขเอานะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านชมกันยาวเลยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเดี๋ยวก็จะจบคลิปกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาพบกันใหม่ทุกๆคลิปสำหรับท่านที่ติดตามเราก็ขอขอบคุณนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้เจอคลิปใหม่ๆ ในช่วงหน้าต่อๆไปทุกคลิปนะครับแล้วก็ช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นสายบุญจริงๆนะครับเราเดินสายบุญแท้ๆเลยนะครับมิฉะนั้นเราก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องที่ชมอยู่ในขณะนี้ เราก็มาเดินตามสายบุญกันนะครับเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อตัวเรากันเองนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณพระปางป่าเลไลแล้วนะครับ เป็นราหูกลางคืนนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนสายฉะเชิงเทราอำเภอบางปะกงนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็ แวะมาได้เลยนะครับถ้าท่านมีโอกาสเดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวิ่งตรงมาก่อนถึงอำเภอบางปะกงอยู่ซีกขวามือท่านก็สามารถที่จะเลี้ยวยูเทิร์นและเลี้ยวขวามือเข้าไปได้เลยนะครับ วัดสุขารามนะครับหรือวัดปากแยกนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ เดินทางมาเที่ยวทำบุญกับทางวัดได้นะครับทุกวันเลยนะครับ วัดนี้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมากนะครับสงบเงียบดีมากเลยนะครับแต่ก็ พอมีแรงศรัทธาจากสาธุชนคนใจบุญเดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดกันทุกวันนะครับ มาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณวิหารแห่งนี้นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมชมมาเรื่อยๆแต่ละองค์แต่ละองค์นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามมากเลยนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารแห่งนี้นะครับ บริเวณในวิหารแห่งนี้ก็สะอาดและสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป ก่อนจะอำลาพาจากกันไปก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ จงโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิง ก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง เหลือกินเหลือใช้ สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิง ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ